ทำอะไรอ่ะฮะ แบบไอ้นั่นมาดีกว่าว่าพี่โตไป ไปไหน ไม่ไป มา มาเร็วมา ไป ไปเร็วไปไปเต้นปะ ไปไปไปให้กระหลอน
มึงมาจับแต่บอกกูอยากมึงตกอยู่
นั่งโคตรชิวเป็นตะหงายท้อง ยืนที่ดีที่เรา ขึ้นมาเร็ว ใช่ที่คือไงอ้าวตา มันหอน มาลูกมาขึ้นมาขึ้นเรือขึ้นเรือ
สร้างประตูเมื่อตาย ก็เลยได้อ่า
นั่งลงนั่งลง ขึ้นได้อยู่ป่ะขอผ้ามันขึ้นก่อน
เสือผู้ใดล่ะนั่น
เออทามัน เอาเร็วเร็วเร็วพี่ต้องย่ำหนูถ่ายคลิปอ่ะหนูต้องถ่ายท่าตั้งสิ ย่ำตัดคลิปมันจังตัดไง
อ๋อไทยนี่เลยเหรอ
เออถ่ายถ่ายหน้านี่ พี่โตมาดูดิ
เอ๊ะติดไปน้ำ
อาจารย์เล่นน้ำมวยครับนี่นี่นี่
จ้อยใส่ นี่ไงก็พอดีก็นั่นติดไปน้ำจ้อยนั่น
ได้บ่อยล่ะขอลงก่อนมา เดี๋ยวเดี๋ยว อยากจะมึงมาเดี๋ยวลง มาขึ้นมาก่อนดิลูกมา มันอยากมันมาเดี๋ยวลงนะ หยุดแล้ว หยุดแล้วโอเค ขยับมา พี่โตนั่งลงโอเค อ่ะนั่งลงค่ะ นั่งลงค่ะโอ้โห นั่งลงค่ะดีค่ะโอ้โห โอ้โห อุ้ยเหนื่อย
บอกมันลงกลางขั้นเด้อ
พักกันปรากฏว่าพักกันโดดว่ะ
ปรากฏว่า
โอ้โย อันนี้นะนี่นะ ไม่เป็นไร โอ้โห โตไปไหน สิงโตไปไหนลูก นี่ โอ้ย โอ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอาโอ้โห เออ จะมาพายเรือเหรอครับโอ้โห ฮะฮะฮะ อะไรอะไร อะไรอะไรอ่ะนั่งลงเลยดิ โอ้ยกินน้ำไหมกินน้ำใส่โอ้ยเอาตีนเคี้ยน้ำไหม โอ้โห เอาตีนเคี้ยน้ำไหมน่าจะว่ายน้ำได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้น แล้วหนูจะมานั่งตักแม่ทำไมเหรอลูกดูดูพี่โตนั่งตักโอ้โห มัน หาดบ่ โอ้โห อือ เว้ย เฮ้ยเขากับหูจังหันน่ะ โอเค ครับว่าเป็นติ อ๋อ จริงๆกับมาขั้นนี่ได้ โอ้โห
นี่ล่ะนั่นในบ้านเราเออน่ะใช่นี่กระทะเรียน พูด มันไก่บ้านเราเลยเออ
เออ
โอ้มีทหารแล้วผม
มา หาดค่ะหาดน้ำมูล เออ อยากแช่น้ำโอ้ เป็นไงเอเปล่า นี่ อี พี แรกของเราเนี่ย เป็นงับอะไรอ่ะ อ๋อถุงมือ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น เป็นไง บายไหม เนาะ เดี๋ยว พัดปวดหัวพับมันนอนตอนนอนตื่น อืม เพิ่นไปกินเนี่ยพากันไปกินเนี่ยพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือมาแสบท้อง
โดดโลดน้ำ
อยากลงเหรอแม่สิงโตเกินไปแล้ว ดูมันจะลงก่อนได้นี่ โอ้ ลงไหมลงไปอ่ะลงลงอ่ะลงอ่ะลงลงอ่ะลงไป อ่ะลงไปอ่ะลงดิ ฮะอ่ะลงได้ไหมอ่ะลง โดดลงขามาถึงขามาถึง
แค่กลัวสินะ
ขามาถึง
ของกับเจ้ากระจับมันลงเลย
จับมันลงรถ อึ๊บโอ้โห มาลูกมาโอ้มีหอย พี่เจ้าหอยตอนเนี่ยหน่อยไหม เอ้ยตามผู้สาวแล้ว โอ้โห
ไปสนกุ้งจะก้าวกันเด้อ
จ้าเป็น อะไรเอาอะไรเอาอะไรอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ สาลายสาลาย สาลายครับ สาลายครับโอ้โห มาทางนี้มา
มึงเอาพันกูมาหา
เข้าไปทางไหนเฮาไปไปกับพี่เขาเนี่ยไปไปเออ
มึงเอาพันมึงเลย
ระวังสายระวังสาย
ว่ายน้ำเป็นด้วยเออ
โอ้ ว่ายน้ำเป็นว่ะ
อุ้ย อุ้ยทราบเอาเองด้วย
มามามาทางนี้มา
นั่งนั่งมองมีนี่สู
มาลูกมา มา
เฮ้ยแม่เอากระเป๋าไปบ่
เอาน้ำมาน้ำเอา
เอาของเอาไว้ก่อน
เอาน้ำมากินนะ
เอาอ่ะ
หนูเอาน้ำมา ไปดีเลย เป็นไงเป็นไง ไปเดี๋ยวจะไลฟ์สดแล้ว โอ้ยไลฟ์ได้ได้วะ ทำไมฉันรู้สึกภูมิใจในตัวลูกฉัน <laughs> โอ้โหเก่งจังเลยอ่ะสิงโต โอ้กล้องไม่โฟกัส
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงสะมึงเสือบ่ว่าสามเขาสามารถอุ้มกันไหนแน่นอน อุ้มมันบ่ น้อง เยี่ยมบ่เคยอุ้ม จ้า คนละขางอุ้มขา
พี่โต
หมายถึงนั่นเขากันอุ้มมันอุ้มขาเดี๋ยวหัว
เป็นไงบ้างเอาดงนึง
จะจักบ่
โอ้เก่งจังเลยอะลูกโอเค โอเค